สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องน้องมาวินครอบครัวตัวนะ วันนี้มาเล่น Roblox นะผม map มอร์ฟ ทาวเวอร์ อีกแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย มาอันนี้เริ่มตามใหม่เดี๋ยวเลือกแผนที่ก่อน ด่านนี้ละกัน โอเค รอเขาเลือกครับ อันนี้ผมจะขึ้นไปให้สูงสุดเลย ได้ด่านนี้เฉยด่านนี้ก็ได้ อุ้ย9 คนอุ้ย10 คน คนโหวต10 คนอะด่านนี้ 3 2 1มา โอเค สวย สวย ไป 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 ฟึบฟึบต้องขึ้นที่สูงที่สุด ฟึบฟึบฟึบโอเค ไปครับ ไปครับ โอ้ยโอ้ยตก โอ้โห เราขึ้นโคตรสูง ไม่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  อย่าอย่า ฟึบโอ้ยตกอีกแล้ว เอ้ย เนียนนะเนี่ย เนียนมากเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ๋อแปลงร่าง โอเค ฟึบ เฮ้ย เนียนจัด โคตรเนียนนะ เนียนจัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เฮ้ย โดน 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 โอ้โห โอ้โห ฟึบ โอเค ฟึบ โอเค สวย โอ้ย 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 จะตาย โอ้ย จะตาย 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 ฟึบ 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 ขึ้น โอ้ย จะตาย ตายแล้ว จะตายแล้ว โอเค ขึ้นทัน ไปครับ แบบนี้จำได้ ฝั่งนี้ ฟึบ โอเค ฟึบ ไป ไม่มีใครขึ้นถึงตรงนี้ครับ โอเค เดี๋ยว ขึ้น เร็วเร็วเร็ว อย่าเห็นนะ โอเค แล้วก็เอานี้ โอเค เรียบร้อย ผมก็เนียนไปครับ ถ้ามันมาผมจะได้กด โอเค เตรียมขึ้นมา รอเขาขึ้นมา โอเค รอเขาขึ้นมาครับ ผมจะได้กดปุ่ม เดี๋ยวขึ้นมาดิ ขึ้นมา เดี๋ยวรีบขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ฟึบ เรียบร้อย เดี๋ยวกด กด กด โอเค เรียบร้อย สวย สวยดีครับ สวยดีครับ อ้าว ไปเลย เอาบี้ต่อ โอ้ ชิวๆ ชิวๆครับ สวย สวย ชิวๆ ชิวๆ ฟึบ ฟึบ อุ้ยเดี๋ยวนะ ฟึบฟึบ ฟึบเดี๋ยวนะฟึบโอเคเอ้า ฟึบโอ้โอ้โหมันดูยากอะ เอาแล้วไง ฟึบโดดสวย ฟึบโอเค เรียบร้อย โอ้สวยชนะครับ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวซื้อบัสก่อน มาแล้วมา ไปครับ เฟิบสวย เฟิบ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  โอเค เดี๋ยวนะขึ้นโอ้ย สวยผมเนียนไหมเขาได้ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าเนียน เนียนจัด เฟิบอุ้ยเนียนได้เฉย เฟิบโอเคสวย เฟิบเฟิบ เฟิบเฟิบโอเคเอ้าอุ้ยโอ้โห แป๊บขึ้น เฟิบเฟิบเฟิบ อุ้ยไม่มีคนเห็นงั้นผมแอบนี่เลยชิวๆ เอ้าอุ้ยอุ้ยโอเค โอ้ตาย เรียบร้อยดิ มาค้นหา แน่ มีหรือเปล่า เฟิบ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  แน่ เฮ้ย มันหายอะ ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวนะ เฟิบ เฟิบ โอเคปกติ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ บึ้มเอ้าอ๋อ เอ้าทำไมไม่โดน เอ้ยอุ้ยไม่ตายเหรอ โอ้ยสวยตายแล้วโอเค เฟิบเฟิบ ไอ้นี่มายังไงเนี่ยอ่ะเอ้าออกเฉย เฟิบเฟิบเฟิบอุ้ยเกือบโดนเกียน แน่ เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ อุ้ย เดี๋ยวนะเฟิบเอ้าเอ้า เฮ้ยเอ้าไม่มี โอ้โห เดี๋ยวนะ อาจจะมีคนเนียนก็ได้ หรือเปล่า เฟิบเฟิบเฟิบ เฟิบเฟิบโอเค โอเค เฟิบเรียบร้อย ฝั่งนี้ ไม่มีเนาะ โอ้โห ร่วง จบเลย โอ้โห ไปครับ เฟิบเฟิบ โอเค ไปไป เฟิบโดด โดด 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 เฟิบโอเค แน่ เนียน ไอ้นี่เนียนเนี่ย นี่เนียนนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหน อยู่ไหน เจอละ ฟึบ อุ้ย สวย ยิงดิ ยิงดิ โอเค โอเค ได้25เหรียญนะครับ ไป ซื้อเลย เฮ้ย เดี๋ยวซื้อนี้ดีกว่า 750 โอเค เดี๋ยวนะ กดใช้ยังไงอะ อ๋อ แล้วกดใช้ อ๋อเนี่ย มา ฟึบ สวยได้เป็นคนแอบอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า เนียนครับ เนียน เนียน เนียนแหละ มั้ง โอเค ไม่รู้ว่าจะเนียนหรือเปล่านะ โอเค อุ้ย มายังเนี่ย โอ้ย รู้เฉย ฟึบ ขึ้น โอเค ฟึบ ฟึบ โอ้ ตาย โอ้โห เรียบร้อย ไปครับ เอาแล้วทำไมเป็นบาสุก้านี้ ฟึบ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเห็น นี่ไง ยิง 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 โอเค ยิงอีก โอเค เรียบร้อย ฟึบ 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 มันหนาไปนะเนี่ย มันหนาไปนะเนี่ย หนาไปนะเนี่ย ยิงอีกนัด เอ้ย ฟึบ เรียบร้อย ฟึบ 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 อ่ะ เรียบร้อย โอ้โหตกอีกแล้ว เฟิร์บเฟิร์บไปครับโดดไป เฟิร์บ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  เฟิร์บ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  ไปครับไปครับไปต่อไปต่อ นี่ เฟิร์บโอเค ไม่มีเนาะโอเค เฟิร์บเฟิร์บเฟิร์บโอเคไม่มีคนเกรียน นี่ ไปครับ เฟิร์บเฟิร์บเอ้า โอ้โห ตกเฉย อีก3คนเองใครอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหน3คนเอง อะไรอยู่บนสุดครับเดี๋ยวต้องรีบโดดละไม่รู้ว่าจะถึงทันหรือเปล่า เฟิบเฟิบเฟิบ เฟิบเฟิบเฟิบ เฟิบเฟิบเฟิบไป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  ไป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  เฮ้ อ๋อมีแล้วไปครับ เฟิบเฟิบเฟิบ ฮะ เฮ้ยมีคนเนียนเนี่ย โอ้ตกโอ้โหเจอแล้วอะ เจอแล้วโอ้โหอีก30วิ ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคครับมาต่อ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ต่อ EP หน้าแล้วกันครับผมโอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องน้องมาเป็นครอบครัวตัวนะสำหรับนี้สวัสดีครับ